เช็คเสียงหัวใจต่ายชุติมาถึงทิมพิธา สถานะตอนนี้มีลุ้นคืนดีไหม จากกระแสความร้อนแรงของพรรคก้าวไกล ส่วนหนึ่งก็มาจากความแรงของตัวหัวหน้าพรรคอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยเฉพาะเรื่องราวของความรักที่ถูกจับตามองหนักมาก โดยล่าสุดเนชั่นได้สัมภาษณ์อดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมา ในฐานะที่อดีตสามีกำลังเป็นที่สนอกสนใจอย่างมากในตอนนี้ อดีตภรรยาจะช่วยเล่าเรื่องความสัมพันธ์และสถานะตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งต่ายชุติมาเปิดเผยว่าสถานะตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของพิพิมถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไงมันก็ตอบยาก มันเหมือนกับเราเป็นแฟนกัน เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน ถ้าจะให้มาบอกว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องมันก็จะลึกเกิน ขอพูดถึงองค์รวมแล้วกันค่ะว่า บางที คนเราเป็นคนไม่ดี หรือทำไม่ดีกับเรา แต่เขาอาจจะเป็นคนดีกับคนอื่นก็ได้ ก็อยากให้แยกแยะ อย่าไปเหมารวมเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของเราสองคน แต่ถ้าในแง่ของการทำงานก็อยากให้ไปโฟกัสที่เขาทำงานให้กับประชาชน ทำงานเพื่อประชาชนแบบนี้มากกว่า เพราะมันอยู่คนละหมวดกัน ส่วนกระแสที่ว่าเราไปสักปากสีส้ม รวมไปถึงโพสต์ที่เราแชร์ชุดแต่งงาน จนคนสงสัยว่าสักปากเชียร์พรรคอดีตสามีหรือไม่ และฝากข้อความถึงแฟนๆอดีตสามี ที่แซวว่าต่ายต้องไปต่อคิวใหม่นะว่าก็ไม่เข้าใจว่าจะโยงทำไม เพราะเรื่องสักสีปากก็สักตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว และพอทางร้านเพิ่งโพสต์เลยมีการจับมาโยงกับสีของพรรค คนก็อาจจะคิดได้ว่าเราสักปากเพื่อเชียร์สีส้ม แต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ ส่วนเรื่องชุดแต่งงานก็เพราะว่าเราไปเห็นคลิปที่มีคนแต่งงานกับป้ายคุณทิม เราก็เลยโพสต์แซวเล่นๆ และเราก็รีโพสต์คลิปแต่งนั้นด้วย ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะเรื่องต่อคิวเราก็ได้ตอบในคอมเมนต์เหมือนกันค่ะว่าไม่ได้ต่อนะจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ